สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีเด้อพี่น้อง นะกัน
สบายดีพี่น้อง
นาบ่าวตื้อเด้อพี่น้อง สิมาเฮ็ดลาบเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดลาบสู่กันกินอยู่ในนี่กินอยู่นี่แหละก็แล้วโอ้ยได้หลายเติบเลยพี่น้องเด้อซีนนี่ผู้
คุ้มค่าเลยเลย
อันนี้อันนี้อ้นแบ่งไปลาบเลยได้นี่
คุ้มเกินคุ้มเนาะอ้นเนาะ
เพราะว่าเฮาสิลาบเครื่องนอกเครื่องในอีกมันก็หลายเติบหั้นนะไปเฮ็ดต้มแน่
อ๋อสิลายอะไร เฮ็ดห่อส้มเนาะก็แซ่บเนาะ
อืม เบิ่ง
ขั่วแล้วขั่วกินก็แซ่บไปขั่วแล้วคัน
แม่นแหละ สิไปอันนี้ก่อนพี่น้องข้างหม้อลวกเครื่องในมันก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นหมดเครื่องในมันเนาะที่ว่าเฮาปั้นกันแล้วปั้นกันแม่น้อยอันนี้อ้นสิมาลวกเด้อพี่น้อง สิมาลวกสิมาขูดอันดำๆนี่ออกเนาะมันอะไร คือว่าแหละมันเป็นตาขี้เดียดเนาะ นี่หมดใส่หมดหยังมันก็สิเฮ็ดต้ม ต้มกระดูกสด โอ้ยเล็กขีบแม่สาวน้อยก็โอ้โห ลวกเนาะพี่น้องเนาะ ลวกแล้วก็ขูดออก ขูดมันขาวๆจังมาซอยเนี่ย เอาบัดนี้เราก็มาต้มเพียไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องบัดนี้เราก็มาซอยซีนเด้อพี่น้องเด้อ ซีนใหม่ๆสดๆเนาะพี่น้องเนาะลาบสู่กันกิน อันนี้สิเฮ็ดต้มแน่
มามา ไป
ซอยหมดใส่หมดหยังหมดปอดมันต้มเนาะ แม่ก็มีเสียงตลอดเลยน้ำคลิป ได้หลายเติบพี่น้องหลายกว่าซื้ออยู่ตลาดเด้อ ขนาดลาบไปบักหลายๆนี่ก็ยังเหลือหลาย
อ่ะ มาเป็นมือกล้องให้ เพิ่นผู้งามเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นอนเลย มึงบอกให้มึงย่อเมียงามย่อคนอื่นงามถึงสันทะ
บ่ ได้ เนื้องัวมามือนี้พี่น้องย่างพี่น้องเอ้ย
เห็ดลาบ
เอานะแม่ตาน้อยพูดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสิไปฮะ
ไปใส่ ใช้พูดของเฮานะเฮ้ย
อันนี้แล้วเอาเมื่อ
อืม
นี่เอาเมื่อเด้อ
เออ เดี๋ยวสิย่างแบบว่า เนื้องัวสดสิย่างกินมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเจียวเพียคมๆเนาะกินเนาะพี่น้องเนาะ
คันมืออื่นแล้วบ่สดแล้ว
เออบ่สดแต่มัน มันก็ยังอยากสดอยู่
บ่สดอันนี้มือนี้จังว่าสด
มื้อนี้บ่
กำลังสิมา อันเดียวนี่ก็ย่างสู่กันกิน
ย่างสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อแก้มเบียร์แก้มเหล้าธรรมดา
ภาษาวันเนี่ยของเราเนี่ย เป็นหมอต้มกับลายเต๋อเลยพี่น้อง
เขาก็ปิ้งกินอยู่นี่แหล้วเฮ้ยก็เธอได้กินละ
เอากะปิ้งเลยเด้นี่ก็เห็ดกินอยู่นี่อันนี้แหละเอามือ
เออ เฮ็ดกินอยู่นี่ให้มันแล้วเออไว้เฮ็ดกินมื้ออื่น
เอามือนี่ไปให้ลูกข่อยเมื่อแล้ว
ขอบคุณ
บ่ฮู้เด้อ
พระอาจารย์จันทรา
ไอ้ก็ don't know เด้อ
มาสิโทรหา
มาอะไรอย่างนี้
ให้ลบ
เอาเลยได้เด้อ เฮ้ยมันสิพอบ่นี่เฮ้ย
ลาบซีนลาบซีนพี่น้อง จะบอกหรือบอกเฮ้ยพอตื้อเราอยากเล่าน้ำตึกโตเฮ้ยนี่นางมวยกับลูกตายไปแล้ว
ไหนน้องสาว
ให้คิวก็กินข้าวอยู่ หน้าเจ็ดบ้านกูได้กัน
นอนค่ะ
นอน
ไข่ใบมะกรูดมาใส่เด้อซับข่าใส่ขามใส่
มืดเนาะท้องเสียบไฟนี่แหละท้อง มันมืดเลย
นี่บ่ผักหอม
มีครบหมด หอมรวมเขาก็มีหอมบัวก็มี มีครบหมด
เอาเสี่ยวกลับก่อน กลับก่อน
กลับมาแล้วกูได้ถากูเห็นขาเด้กลับมาเลย
เอาเงินให้เราได้ไหม
บ่
เริ่มบริพจน์เด้
เออบ่เป็นหยังดอก
เอาแล้วใช้ห้ำด้วยค่ะ
ครับเสื้อผมเบรกไปแล้วจะเอาใส่ผมได้
อ่าไม่ใช่เราสิซื้อห้
เพราะว่าจะซื้อแล้วบอกเบรกมันงูงางูงางูงามาไว้แล้ว
ำเราให้โอนเงินเนาะ
อืม บอกเบรกก็บูบักบูบักบูบักแล้วก็ถึงกระผม
นั่นนั่น
ไป
เพราะนั้นพอจะซื้อห้ำได้
ซื้อผู้ป้าหาพัน สามอันมันเฮ็ดเฮียนี่มันโยนถิ่มโยนถิ่ม
อันละพันหมื่นเนาะ
อันละพันมันหาอันน่ะมันโยนถิ่มน้ำเนี่ย
เป่าให้แน่เป่าให้แน่
ไปเน็บเลยสิไปหันขาตรงเน็บเลยสิล็อกเลยสิไว้ โอ้คน พอพรมาแบบนี้ก่อนคือร้านนั้นแม่นไม่นับตะกี้แห่นั่น แม่นมาเลยเน็บตะกี้แห่ แม่นมากับเน็บตะกี้แห่
หามาอีกแล้วเด้อ
เปลือง
มา
ซอยแล้ว
มันผลไม้
นี่ก็สิ อันนั้นเห็ดเปลือก นั่นแหละ
กูเข้าเรื่อย
ให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า หลายเติบเนาะเอ้ย
กู
นี่ก็เห็ดลาบ
ให้กูว่า ก็ ไปหา เอาไปหา เอาคุณยา
อ่าแซนจะอ่านนะ
โอนเจ็ดเจ็ดแสน
เอาคนนี้พักค่ะ
มันทอดมาได้มึงหักมึงหักเอา
อ๋อนี่เด้นะ
มันหักเอาเจ็ดพัน เอา
อันนี้สิเอือบทอดลูกสาวกับลูกชายพี่น้อง
ของรวมเด้
ฮะ โอ้ยแจกรู้แต่มึงแหละเบิ้งอ่ะ
เออได้เลือกเลือกเลือกล้างมือเลือก เลือกของรวมมันตะวน
ไป
ใส่กันคนละไม้ละมือ
บ่ต้องง่วงงานเรียก
ใส่เกลือจ้ะนะ
ในถังเออ ไถขึ้นโลดบ่เออ บ่ต้องปิด มาย่างให้อันนั้นบ่มามาสิย่างให้มาย่างให้ลูกเออย่างให้เด็กๆกินมัน ไอ้ ลุงกับเมฆเด้อ
เอาลูกจะแม่ น้องคือซอยน้องพี่น้องซอยน้องเขาเอง นางทองเราหาเรากินลาบ
เออ
น้ำผู้ใหญ่ได้บ่มันน่ะ โอ้คนแย่บ่แม่นว่า
โอ้กินลาบร้อยหนึ่งนะฮะ
เออจอยกูบอก
เอออีกเอาย่างให้แต่นางทองอันย่าง
เออ
โซน
ให้แต่
บ่เห็นหัวเห็นแต่คอ
โอ้โหบ้านไอ้กู
เออกระยามัน
ไปบอก
กูเห็นมันจะมือนี่มือนี่ได้มือแหละ
คนละอนากัน
เฮีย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 
น้องมันเขาถึงหมอเนี่ย
ไอ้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 เรา
เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เราต้มแม่บัก
มึงจะไปว่าเขาว่าเขาอัน
เด็ดโลด
เสียงดังหน่อยจัก
นี้
กูบ่กูเอากูหูแล้วกูหูแล้ว
หน่อยเด้อ
แต่ว่ามึงเงินเคยบอกกูว่าโอ้ยไปหลินเนี่ยเนี่ยนี่บอลเนี่ย
เดี๋ยวสิว่าอ้าวคือบ่ย่างให้นางทองแน่นางทองเรากินน้ำผู้ใหญ่ได้เลยบ่ได้นะ
ข้าวกู ไปกูยาไป
แต่ว่า
เรากินลาบกินต้มกินแกง
เซ่มันก็
นี่
นำได้
หูนิสัยกูดีว่ะ
เขานี่ ลองไปหน่อย
เออ
เรื่องอื่นกูบ่มักแล้วมันก็บ่ได้
ลาบอัน แล้วเราจึงแบ่งให้เรากิน
เออ กูไปหูมันนี่ว่าเออ
มันนั่งกิน
เออ กูว่าเออกูกูกูก็
ใจเย็นไว้เนาะ
กูแล้วกูว่าเออโอเคแหละ
อ่ะ
กูโอเคแหละ
เอา
แต่ข้าวกินกูเบิ่งมัน
บอกป้าลูก
ไอ้หลายคนหลาย
ใส่ครบเด้อเครื่องเด้อ
เด็ดเด็ดทองเด็ด
แล้วมันโอเค
สี่แล้วบ่ นางทองก็เด็ดผัก
ไอ้บอกกูปอดโป๊ะ
จ้าปาลูก
แต่ว่ามันบ่มีอยู่แต่ว่ากูก็ กูก็เห็นใจแต่ว่าเขาก็บ่มีเขาก็บ่มีแต่ว่า
เด็ดฟัก
คบกันนะแต่มึงมึงไปเห็นมื้อนี้ล่ะ
กูโอเคโอเคก็มาโอเค มึงจอยว่ะ โอ้ยพ่อเขาซื้อจะลูกเขาซื้อลูกเขาซื้อเจ้าไปเขาไป
บักจ้อยกับบ่แม่นโลโลเลเด้
แก่นั่นนะ แก่นั่น
มันก็เฟอร์นิเจอร์ได้มันเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ถังเอานะ ตัวเดียว
มันจ้างคนได้มาเฮ็ด
ถังเย็นๆนะถังกันนะถังมันก็
เห็นเห็นเห็นเขาซื้อแต่ชื่ออะไร
เย็นไว้
อืม
เห็นตัวเขาสูง
เข้ามา
เมื่อกูว่า
บ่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 
เราอยากได้คันคำมัน
เอารถมารถมา
แล้วอยากปวด
ได้ที่ไหน
ไม่น้อยจะซื้อใหม่เนี่ยเด้อแล้วขีบเดี๋ยวนี้มันขีบไปจากได้เลย
เออไปกันไหนมีเวลา
มันเบี้ยวเลยบ่
ฮะ
ขีบไปจากได้
ลมมันออกค่ะว่าอันนั้นแม่นมุมแม่นค่ะว่า
บ่บ่บ่
ลมออกหมดเลย
เอาขีบไว้เลย
กูพักผ่อน
พลิกแล้วก็พลิกแล้วมันสูงเลย
เออกูก็ให้
ไทยมันมีกลางเนาะ
เอ อก็ยากกับเจ้า
เด็ดอันนั้นเด็ดเอาซ้ำใส่ลาบนั่น อันนี้ฮุบไว้นี่นะ ให้ โอ้ยโดยโดยขอบใจ
ละ เดี๋ยว
ใส่ไว้
โอนเอ้ยเราชอบเจ้านะ
เดี๋ยว
เดินทางปลอดภัย
โอเค
ลาบเลือดบ่อันนี้บ่
แม่กันนั่นนี่แหละเจ้าผู้เอา
เอาเห็ดให้ดิบๆเลยบ่สิ้นแล้ว
ดิบ
นี่นั่นบ่
ใช้เมียนกองว่าอันกอง
แล้วบอกจอยถาม
มีมี
อัน
ใช้
แล้ว
น้อยๆกองเลือด
ใช้อยู่เจอตามว่าทีว่ะ แล้วบอกจอยถามว่าถามบอกเสียว่าใช้เจอใช้อยู่ตามว่าทีว่ะวันนั้นเสียว่าอยู่ปากซอยอ๋อเขาแค่ไปซื้อแล้วได้
ได้บ่นี่
งูห่างกันเนาะ
เขาซื้อหา
บ่มีอันอันลอยๆฮะบ่มี
แล้วเกิดจะขึ้นกับมาซื้อเรา
ห่างได้
ไปเรื่องจอย เมื่อแล้วโอ้จอย
ได้ไม่ใช่ดีไหนเจ้ามันนะว่า
ใส่ชามก็ได้นะ
เขามันแยกแยกหูอยู่เขามันแยกเขามันตีร่วมหูไว้แต่
ตัวเดียว
บ่เขาก็บ่ได้ตีรวมหรอกเขาก็
ลาบเลือดลาบเลือดพี่
แบบว่า
หมูกอง
น้อง
สบายเลย
หมูกองเขาแยกแยกให้กัน
เออสบาย
อันนั้นดิ
บอกกินยังว่า
เออ
โอ้
อันใดอ้น
มันไป
วุ่นวายแล้ว เริ่มใหม่เลย
มันคือชุดนั่นล่ะ มันบ่ไหเลยมันถือถือ ปกติมันคือเท่าๆเนี่ยไม่ได้จับขั้นหน่อยไม่ได้ผมกองให้สิ
จะมีบีเทียมบ่
มันเออมันยืนใส่ปากกูให้กูเป่าขับรถดีให้กูเป่านี่
นี่
เอามาให้เนี่ย
มันได้เพื่อเลยมันจะยืนใส่ปากกูใส่เป่าเนี่ยมันเรื่อง
อืม มันจะบี้แท้แล้ว
เออบีแท้แห้งดีแล้ว
อืม ใส่อร่อยจังหมดนะ เฮ้ยขอเด้อบี้แท้เด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บี้แท้ๆเลยนี่อ้น
อืมบีแท้ๆไหน
มีมี
เออ
แห้ง
มีจับพ่วงเลยอ่ะมีจับพ่วงเลย
ที่งัวแท้ๆเลย
หัววะเนี่ย
อืม ผมพอดีเด้อ
ขาวเพียลงอีก ขากล้องก่อนพี่น้องเพียลงก็ได้ดอก
ลาบแล้วบ่น่ะ
เห็นได้แล้วค่ะ
เอาบ่นะ
มันชุกแล้วบ่นี่
สุก
ทางพี่
งัวใหม่ๆ
อืมหวานเนาะ
เออมันหวาน
แค่นี้ตัก
ใหม่ๆเลย
ปุ๊บ หมดเลยเลยตัวเลย พอดี
อารามเลย
มันคือมันรับยาก
เอาเอา
เออกินที่เที่ยว
เนาะ
โต้
เจอน้ำหวานแต่ยางการรับกัน
โต้ให้รับ
หวานเนาะมันสด
งัวสดๆเนาะ
ใจตังเบาหวาน
มันจะหวานเนาะ
กินปุ๊บ กินไปกินบ่แซ่บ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  มันก็กินปุ๊บผมกิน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 
เอออันนี้แหละมันที
เอาเอาเอาแม่นี่เอา เอาแซ่บๆมันเอาไหม เดี๋ยวเนาะ
จบมันจบมัน
มึงมาใส่น้ำมันแล้ว แต่ก็นานกดแต่ว่า ก็ต้องซื้อมาบอกว่าเลย
ยายยืนขึ้น บ้าน แล้ว แล้วก็ถึงทุกพัน แล้วผมไปเบ้าไป ไปพ่อเอามา
มาพี่มาพี่
แล้วถึงเลขเนาะก็ถึงสิบพันแบบเกี่ยวนะซ้ำ
ดาวว่า
โอ้แต่ธรรมดา บอกตัวน้อยจะทำได้
ตาไหลนะ
เอาหั่นมาเบิ่งทางปิ้งเด้อพี่น้องบัดนี้
เอาปีนซุกอะไรสินะ
อืม
มันซุกหลายมันเหนียวได้
อันนี้ อันนี้ต้มพี่น้องโอ้ ต้มเอาใส่เอาเพียใส่น้ำ
เออนะมา
อ่ะสบายดีป่ะลุงนะเด้อ สบายดีจ้า
อ่าสบายก่อนเด้อค่อยก่อนเด้อ
ใส่เพียเด้อพี่น้อง อ้าต้มกับบริจงหัวหอมใส่ต้มสำได้
มีอยู่หามึงอีกบ่
ยังอยู่บ่ ถ้าเบิดแล้วเมื่อเอาอยู่เฮือนเด้อทองเด้อ
มีอยู่มีอยู่
ถ้าเบิดนะเฮือนนี่
นี่นะ
ใส่แล้วบ่ขนมแน่หมอค่ะ ครบไปแล้ว
เออเลือดแต่ขนอได้ชิมมึงโดนน่ะ นักชิมนะลูกใส่นะลูก มันนัวบอกชิมมึงโดน
ยังบ่หมดไปไหนนะ สุกแล้วบ่ล่ะ
บดแล้วมันชุกกับบดแต่โดนแล้ว
ป้าตกบกดปันไดค่ะว่ะ
บดแต่มันจังสิชุกแหละ
บ่เทพี่อะลงมาเลยคือบ่โคตร
ล่างล่างล่างอันเรื่องเลือดออก
อือจาง ไปเอาอยู่เรือนไป ไปมาเอาอยู่เรือนไป ไปตู้
แน่นได้เนี่ย แซ่บเลย ได้แล้วมันความดันขึ้นแล้วบ่ สุก มันสุกแล้ว มันเป็นอย่าง
สุกกระแห้ง
ป้า เฮาปูแซ่บอันนี้
เออ ใส่เกลือไปนัวใส่รสดีเลยนัดเอ้ย ช่วยกัน
ใส่ใส่แต่เกลือนั่นอันนั้นอันนั้นเกลือซิมมึงเล่นนั่น
จิ้มแล้วโคตรจาง
เอาใส่เอารสดีไปใส่ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแซ่บ
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
เอาเอาแซ่บแซ่บตัวเนี่ยบ๊ายบายเด้อพี่น้อง
อืม อืม บ๊ายบายจ้า